ให้ปลาฉันหนึ่งตัว ฉันมีปลากินแค่หนึ่งวัน สอนให้ฉันหาปลา ฉันมีปลากินตลอดไป
กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน Hello everyone. My name is กนกพิชชัยแดง
My name is มัทนา กิติวงศ์เอก
My name is Rachayaporn Patarawanichapong. Today we will present our project is Living Hand Soap. Objective. First, in order to be able to produce soap for personal use. Second, to learn how to make soap leaf. Third, to develop appropriate innovation and technology for commercial production.
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสามารถผลิตสบู่ขึ้นมาใช้เองได้ สอง เพื่อศึกษาวิธีการทำสบู่ใบบาง สาม เพื่อพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในกระบวนการผลิตสู่เชิงพาณิชย์ และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์
ประวัติและความเป็นมานะคะ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาของเชื้อโรคได้ค่ะ อีกทั้งเรายังต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ในสังคมส่วนมากค่ะ จึงจะมีความเสี่ยงที่เราจะได้รับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการสัมผัสทางด้านการหายใจ และสัมผัสด้วยมือนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งของการสะสมของเชื้อโรคค่ะ และเมื่อเราสัมผัสไปแล้วนะคะ เราอาจจะเอานำมือมาขยี้ตาค่ะ หรือหยิบอาหารเข้าปากนะคะ และในบางครั้งนะคะ ที่เราใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ ก็อาจจะเกิดผลเสียนะคะสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้สบู่กับน้ำค่ะ จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับทำความสะอาดมือค่ะ
ขั้นตอนวิธีการทำ หนึ่ง นำใบไม้มาต้มกับน้ำเป็นเวลาสองชั่วโมงให้พอขัดเยื่อได้ สอง นำใบไม้ที่ต้มแล้วมาขัดให้เหลือแต่เยื่อแล้วนำไปพักให้แห้ง สาม นำกลีเซอรีนและลาโนลีนมาต้มให้ละลายผสมให้เข้ากัน สี่ นำเยื่อใบไม้ที่พักไว้มาชุบกับสบู่แล้วนำไปผึ่งให้แห้ง ห้า นำเยื่อใบไม้ที่ชุบกับสบู่แล้วมาใส่บรรจุภัณฑ์และติดโลโก้ให้สวยงาม
สรุปผลการจัดทำ สบู่ใบบางล้างมือ ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันเปิดโลกการเรียนรู้สู่สมรรถนะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม โดยได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการภายนอก เข้าไปแข่งขันต่อในโครงการ ประกวดนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการนำไปใช้ประโยชน์ทางพาณิชย์ การนำนวัตกรรม สบู่ใบบางล้างมือ ไปสู่ผลิตเชิงพาณิชย์ การสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ การสร้างตราสินค้า การเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต และการลดต้นทุนการผลิต ตลอดจนสามารถก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน และสร้างอาชีพต่อไปในอนาคต